เพื่อแก้ไขปัญหาโจรสลัดของญี่ปุ่นจักรพรรดิจึงอนุมัติองค์รัชทายาทให้จัดตั้งทัพเรือ ข้าใช้งบประมาณและอาหารสำหรับทหาร 3,000 นาย จงจัดหากองทหารที่เก่งกาจทางน้ำ เราต้องการเรือเพื่อสู้รบทางน้ำฝ่าบาทมีเรือกี่ลำหรือพะยะค่ะ ข้าจะไม่ให้เรือเจ้า ท่านพ่อของข้าขี้เหนียวจนไม่ยอมให้เรือเราด้วยซ้ำ นอกจากนี้เราต้องสั่งให้กระทรวงยุทธนาการเข้าร่วมการปราบโจรสลัดญี่ปุ่นด้วย รัฐมนตรีกระทรวงยุทธนาการมาเหวินเซิง ยืมเรือจากกระทรวงยุทธนาการเอาสิ เขาขี้เหนียวกว่าท่านพ่อไม่ใช่งั้นเหรอ เราก็ทำให้เขาเห็นด้วยสิขอรับ สวัสดีท่านมา พวกท่านจะทำอะไรกันสองคนนี้ต้องมีแผนอะไรแน่ๆถึงมาทักข้าเช่นนี้ ฮ่องเต้ส่งคำสั่งให้ข้าและกระทรวงยุทธนาการปราบปรามกลุ่มโจรสลัดชาวญี่ปุ่นแต่ข้าไม่มีเรือ มีเรือที่สร้างขึ้นอยู่7 หรือ 8 ลำเทียบท่าอยู่ที่สำนักขนส่งหนิงโปขอยืมเรือ5 ลำมาให้ข้าและข้าจะให้คืนภายใน3 ปี ปรากฏว่าเข้าหาข้าเพื่อหลอกลวงข้า เรือพวกนั้นกำลังจะมุ่งสู่มหาสมุทรตะวันตกนอกจากนี้เป็นเรือของราชสำนักไม่ใช่เรือของผู้น้อยหากต้องการยืมต้องแจ้งฝ่าบาทเสียก่อน ข้าหมาเวินเซิงไม่ใช่ข้าราชการมือใหม่นะเฟ้ยอย่าได้คิดว่าจะใช้กลอุบายระดับต่ำเช่นนี้ได้ หมายความว่าท่านจะไม่ยืมใช่หรือไม่ หากท่านไม่ให้ก็ช่างมันเถอะแต่ใต้เท้ามาท่านก็รู้เช่นกันว่าองค์รัชทายาทเป็นคนจิตใจคับแคบอุปนิสัยไม่ดีและเขาจะตอบแทนท่านด้วยความกิ้ว นี่มันบ้าอะไรกันขู่กันชัดๆข้าต้องรายงานต่อฝ่าบาทไม่ได้แดกกูหรอก เช่นนั้นเรือ3 ลำเล่า คิดว่านี่เป็นตลาดซื้อผักอาหารหรือไงกันยังต่อรองอยู่ได้ หากฝ่าบาททรงมีพระราชโองการลงมากระทรวงยุทธนาการก็จะส่งมอบให้เท่าที่ท่านต้องการองค์รัชทายาทและซินเจียฟางจี้ฟานไม่ควรข่มขู่ข้าบังคับผู้อื่นให้กระทำการใดๆใช้วิธีการใดๆต่อหน้าข้าก็ใช้ไม่ได้ผลหรอก องค์รัชทายาทหากเขาไม่ต้องการให้ยืมก็อย่าไปรบกวนเขาเลยกลับไปดูสมุดบัญชีกันเถอะ บัญชีอะไรกันข้ารับใช้ราชสำนักและข้าไม่เคยเห็นแก่ตัว เรือลำนี้สร้างโดยกระทรวงยุทธนาการซึ่งต้องการประสบปัญหาในการรับเงินและเสบียงจากกระทรวงครัวเรือนนำซ้ำกระทรวงยุทธนาการต้องไปปราบปรามโจรสลัดญี่ปุ่นอีกด้วยดังนั้นจึงมีเรื่องที่น่ากังวลมากอยู่แล้วหากเอาไป3 ใน 7 ลำเช่นนั้นเราจะทำอย่างไรล่ะ ฝ่าบาทลำเดียวพะยะค่ะได้แค่ลำเดียว ตกลงเอ๋ ช่วยได้4 ลำตามคาด เป้าหมายคือเรือลำเดียวแต่เราขอเรือไป5 ลำเพื่อรอให้เขาต่อรองพี่ฟางเจ้าฉลาดมาก ตั้งแต่สมัยโบราณความรักอันลึกซึ้งไม่สามารถรักษาไว้ได้กลอุบายเท่านั้นมักจะชนะใจผู้คน หลังจากได้รับเรือแล้วข้าจะรับสมัครทหาร 3,000 นาย จากมณฑลอีอู้และมณฑลหยงคังมณฑลเจ้อเจียง และฝึกให้พวกเขาออกทะเลเพื่อต่อสู้และกวาดล้างโจรสลัดญี่ปุ่นให้สิ้นซาก ไม่ใช่ 3,000 พะยะค่ะแต่เป็น 300 พะยะค่ะ แค่ 300 เท่านั้นเองงั้นเหรอไม่ได้ฝ่าบาทให้งบประมาณและเสบียงสำหรับคน 3,000 คน ทหารมีค่ามากกว่าชนชั้นสูงแม้ว่าเราจะมีทหารมากแต่เราก็มีเรือไม่มากขนาดนั้นดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องสร้างทหารชั้นยอดที่มีความสามารถเท่ากับคน10 คน นั่นก็สมเหตุสมผลอยู่300ก็300และไม่ใช่ท่านที่ไปเจ้อเจียงแต่เป็นถังป้วหูที่ไป ข้าเข้าใจแล้วเพราะข้าเป็นองค์ชายหากข้าไปเจ้อเจียงเจ้าคงกังวลว่าพ่อจะตำหนิเจ้าสินะ ไม่ใช่ที่ไม่ให้ท่านไปไม่ใช่เพราะสถานะองค์ชายของท่านแต่เป็นเพราะท่านคืออัจฉริยะทางการทหารที่ฉลาดและทรงพลัง โอ้ข้าเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องและพ่อค้าผู้มั่งคั่งตามชายฝั่งจะตื่นตระหนกกันยกใหญ่หากรู้ว่าท่านต้องการปราบปรามโจรสลัดชาวญี่ปุ่น ท่านผู้เป็นอัจฉริยะทางการทหารที่ฉลาดและทรงอำนาจทรงฝึกกำลังและตั้งทัพเป็นการส่วนตัวพวกเขาจะหวาดกลัวจนตายอย่างแน่นอน และถังป้วหูเป็นบัณฑิตไม่รู้การศึก การส่งองค์รัชทายาทไปยังเจ้อเจียงเป็นเพียงการกระตุ้นศัตรูก็เท่านั้นหากเราส่งถังป้วหูเราก็จะโดนดูถูกหัวเราะเยาะพวกเขาจะคิดว่าราชสำนักเป็นเพียงแค่ฟ้าร้องหนักเม็ดฝนกับเบาบางดังนั้นพวกเขาจึงไม่ระวังตัวและเราจะมีเวลาเพียงพอในการรับสมัครและฝึกกองกำลัง ข้าได้ยินมาว่าราชสำนักหมิงส่งบัณฑิตที่ไร้ประโยชน์มาต่อสู้กับพวกเรางั้นเหรอสิ้นคิดจริงๆ ท่าเรือ หากท่านอาจารย์ให้ความสำคัญกับศิษย์มากเช่นนี้ศิษย์จะต้องบรรลุภารกิจได้อย่างแน่นอนขอรับ ดีมากพี่ฝางเชื่อในความไร้ความสามารถของเจ้าถุยความสามารถน่า ทางยินและหูไคซานคัดเลือกกลุ่มทหารใหม่จากเขตอีอู้และหยงคังและจะมาถึงนิงโปค่ายป้องกันชายฝั่งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการฝึกกองกำลัง การระบาดของตั๊กแตน ทำให้ขาดแคลนอาหารและราคาอาหารก็พุ่งสูงขึ้น ราคาอาหารเพิ่มขึ้น20 เท่าเจ้ามันอสูรที่มีชีวิตจริงๆพวกมีฐานะถือโอกาสกว้านซื้อที่ดินของประชาชนในราคากระหล่ำปี ถ้าเราขายที่ดินเราจะต้องอดตายในอนาคตนะ สหายเจ้าเคยคิดไปว่าถ้าเราไม่ขายที่ดินในตอนนี้เราจะอดตายกันทั้งคู่ บัดซบเอ้ย จะทำอย่างไรกันดีหากไม่มีอาหารกิน ผู้พิพากษาเขตนิงโปเวินหยางเซิง ประชาชนกำลังเดือดร้อนหนักแต่เรากินอิ่มเช่นนี้จะไม่เป็นอะไรเอาหรือ รีบๆกินซะด้วยอาหารเล็กๆน้อยๆที่เรามีในฐานะทหารถ้าเราแจกให้คนในเมืองคงช่วยอะไรไม่ได้กินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยไปแจกของให้ผู้อื่นกิน เช่นนั้นข้าไม่เกรงใจแล้วเนาะ มามามา เจ้ากำลังทำอะไรเนาะ จับปลาให้ผู้คนได้กินไง ก็เห็นอยู่ว่าที่นี่ไม่มีปลาเลย ไม่ต้องห่วงข้ากำลังเรียกปลาอยู่ เจ้าเป็นราชามังกรหรือไงกัน วิธีการเรียกฝูงปลาข้าได้รับการสอนมาจากท่านอาจารย์น่า เจ้าจะรู้ว่าสิ่งที่เจ้าทำมันไร้ประโยชน์ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผู้มีพระคุณของข้าคืออุปนิสัยของเขาสำหรับความสามารถนั้นมันไม่สำคัญว่าเจ้าจะมีหรือไม่มีมัน เขาเป็นคนโง่หรือเปล่านะ เราควรจะทำอย่างไรดี เจ้าจะร่วมมือกับเขาและทำตัวเหมือนคนโง่งั้นเหรอ ตราบใดที่เขาให้อาหารเรากินนั่นไม่สำคัญว่าเจ้าจะร่วมมือและทำตัวเหมือนคนโง่หรือไม่ ท่านเปียงโสถังเรามองโลกในแง่ดีเกี่ยวกับท่านเสมอ ว้าวปลาห่วงอี้ตัวใหญ่มากเลย นี่เป็นพรจากราชามังกรอย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่พรของราชามังกร นี่คือพรของนายท่าน ข้าไม่เคยเห็นปลามากมายขนาดนี้มาก่อนในชีวิตเลย ข้าก็เหมือนกันที่นี่ไม่มีปลาแล้วทำไมจู่ๆถึงมีปลามากมายขนาดนี้ล่ะ ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ความหนาแน่นของฝูงปลานั้นต่ำมากจริงๆ จับมันเร็ว จับมันเร็วเข้า ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ปลาห่วงอี้จะว่ายลงสู่น่านน้ำนอกชายฝั่งเพื่อวางไข่ทำให้เกิดเสียงโคกตลอดทั้งวัน การใช้วิธีเคาะเรือจำลองเสียงปลาดึงดูดปลาให้มารวมตัวกันและจับได้หมดในคราเดียว ขึ้นเรือแล้วกลับทันที ใต้เท้ามีคนขายปลาที่ท่าเรือ1ตัวต่อ1หยวนสามารถซื้อเท่าไหร่ก็ได้ขอรับ เจ้าว่าไงเนาะ ข้าวฟ่างที่แย่ที่สุดมักจะมีราคา2หยวน เวลานี้ราคาอาหารเพิ่มขึ้น20เท่า ใครจะมาขายปลาในราคา1หยวนต่อตัวกัน เขาเป็นลูกโง่เขลาของเดือนไหนกัน ข้าซื้อ1ตัว ข้าซื้อ20ตัว ข้าซื้อ ทุกคนอย่าแย่งกันปลายังมีอีกเยอะ จากนี้ไปครอบครัวเราที่ยากจนจะได้กินปลาแล้ว ความยากจนนั้นคุ้มค่าไปตลอดชีวิต